สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนพากินและสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกด้วยนะครับวันนี้เราจะพามาทำเมนูทาโกะยากินะครับหรือขนมครกแบบญี่ปุ่นนะครับใครที่อยากได้สูตรนะครับการทำขนมครกแบบญี่ปุ่นแล้วก็เป็นสูตรและส่วนผสมที่เหมือน รสชาติที่ทานของญี่ปุ่นจริงๆนะครับเรามาดูในสูตรนี้กันได้เลยครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับลำดับแรกนะครับที่ผมจะพาทำก่อนเลยคือน้ำซุปนะครับน้ำซุปตัวนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับตัวแป้งนะครับเพราะว่ารสชาติจริงๆเนี่ยเขาจะได้จากเบสของน้ำซุปนะครับที่รสของเขาจริงๆของตัวทาโกยากิหรือขนมครกญี่ปุ่นนะครับสูตรของน้ำซุปนะครับก็คือน้ำนะครับผมจะใช้ทั้งหมด14ถ้วยตวงนะครับแล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับหรือซีอิ๊วทาคุมิเนี่ยนะครับขวดสีม่วงเนี่ยเราจะใช้12ช้อนโต๊ะครับผงดาชินะครับผงดาชิวันนี้ก็จะเป็นผงปลานะครับที่ได้จากปลาโอนะครับแล้วก็รวมกับสาหร่ายคมบุนะครับเขาก็จะเป็นผงสำเร็จแบบนี้นะครับอันนี้เป็นซองๆเนาะเราจะใช้ทั้งหมด4ซองนะครับ1ซองเท่ากับ2ช้อนชานะครับน้ำตาลทรายเราใช้8ช้อนชานะครับวันนี้ อันนี้เป็นส่วนผสมของน้ำซุปทั้งหมด14ถ้วยตวงเนาะก็จะเป็นการทำน้ำซุปที่ค่อนข้างหม้อใหญ่เพราะว่าน้ำซุปนี้เองเนี่ยสามารถนำไปเป็นเบสของอาหารญี่ปุ่นได้เกือบทุกเมนูเลยทีเดียวนะครับท่านไหนที่อยากจะเอาไปต่อยอดเช่นอยากจะเอาไปทำข้าวหน้าเนื้อนะครับอยากจะไปทำโอโคโนมิยากินะครับอยากจะเอาไปทำทาโกยากินะครับเอาไปทำเมนู ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการผัดเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถนำไปเป็นเบสของไข่ตุ๋นญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับรวมถึง ยากิโซบะก็ได้นะครับเพราะต้องมีเบสน้ำเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเราตวงไปตามสูตรเนาะนะครับน้ำซุปอันนี้สามารถเก็บไว้ได้นะท่านไหนที่จะทำนะครับทำแล้วทำหม้อใหญ่เนี่ยก็14ถ้วยตวงเนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณสัก1ประมาณ1ลิตรครึ่งนะครับประมาณ1ลิตรครึ่งนะครับก็ให้ตวงไปตามสูตรนี้เลยนะครับเหมือนที่ผมบอกไปเนาะนะครับก็จะได้เบสน้ำซุปสำหรับการทำทาโกยากินะครับจริงๆแล้วเมนูทาโกยากิเนี่ยทำน้อยๆถ้าทำน้อยเกินไปเนี่ยก็ไม่คุ้มนะครับพอการจุดเตาครั้งหนึ่งหรือว่าการเอากระทะไฟฟ้ามาใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องทำจำนวนมากๆนะครับการทาโกยากิเนี่ยกินต่อคนเนี่ยจะอยู่สักประมาณ15ลูกนะครับกินต่อ1คนเนี่ยอยู่ประมาณสูงสุดนะครับก็ประมาณ15ลูกนะครับแปลว่าเฉลี่ยแล้วนะครับครอบครัวหนึ่งมี4คนสมมุติเราทำทานที่บ้านนะครับครอบครัวหนึ่งมี4คนเนี่ยก็ตกเฉลี่ยแล้วก็เกือบ60ลูกเหมือนกันนะครับก็แปลว่าครั้งหนึ่งที่เราจะจุดเตาหรือว่าครั้งหนึ่งที่เราจะนำกระทะไฟฟ้าที่เป็น การทำขนมครกแบบญี่ปุ่นเนี่ยมาทำเนี่ยแปลว่าทำครั้งหนึ่งก็ต้องทำจำนวนมากนะครับแบบนั้นเนาะเรามาดูส่วนผสมอื่นๆกันบ้างครับวันนี้เราจะใช้โคนต้นหอมญี่ปุ่นนะครับโคนต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำมาสับละเอียดนะครับตามสูตรวันนี้เองเนี่ยผมจะทำครึ่งสูตร นะครับผมจะทำครึ่งสูตรเนาะจดส่วนผสมตามนี้ได้เลยนะครับ แป้งอเนกประสงค์นะครับผมจะใช้1ครึ่งนะครับครึ่งถ้วยตวงนะครับแล้วก็บวกอีก1/4ถ้วยตวงนะครับตามสูตรเนาะนะครับแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับครึ่งถ้วยตวงนะผงฟูนะครับ1ช้อนชาไข่ไก่เราใช้1ฟองครับน้ำซุปดาชิวันนี้เราใช้240 ml นะครับแล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับเพิ่มเติมเนาะวัตถุดิบเพิ่มเติมก็คือไข่กุ้งนะครับ ปูอัดนะครับหรือว่าใครจะใช้ไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกแบบญี่ปุ่นก็ได้ก็เอามาใส่หรือถ้าไหนบอกว่าไม่ชอบอะไรพวกนี้เลยชอบเป็นปลาหมึกนะครับเป็นปลาหมึกสีส้มนะครับหรือว่าสี ออกแดงเนี่ยเราก็มาใช้ก็ได้นะครับเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับแบบนั้นเนาะก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับอันนี้คือของที่เอาไว้ใส่ข้างในทาโกยากิก็ตามสะดวกเลยท่านไหนที่ชอบแบบไหนก็นำมาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวต้นโคนต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเราใช้1ถ้วยตวงนะครับ1ถ้วยตวงเนี่ยก็จะเท่ากับ240 ml นะครับแบบนั้นเนาะนะครับก็ ชั่งแล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ คนละ70 กรัมนะครับ70 กรัมเนาะแล้วก็กะหล่ำปีก็70 กรัมเหมือนกันแล้วก็นำมาหั่นนะครับนำมาหั่นซอยเล็กๆเลยนะครับวันนี้แป้งเนี่ยเราใช้ของ UFM นะครับห่อสีฟ้านะครับห่อสีฟ้าสำหรับการนำมาทำตัวเบสแป้งนะครับสำหรับการทำเมนูทาโกยากิเนาะเรามาดูขั้นตอนการตวงแป้งกันครับด้วยความที่เราใช้แป้งเนี่ย ครึ่งสูตรนะครับหรือใช้วัตถุดิบครึ่งสูตรเนี่ยเราก็จะตวงแป้งนะครับที่ครั้งแรกนะครับเราจะตวงครึ่งถ้วยตวงก่อนนะครับและครั้งที่2เนี่ยเราใช้ภาชนะสำหรับตวงเนี่ยคือ1/4ถ้วยตวงนะครับก็จะได้ครึ่งสูตรของสูตรนี้นะครับเพราะว่าสูตรเต็มจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะใช้อย่างละ1ถ้วยตวงครึ่งนะครับแบบนั้นเนาะก็จะได้ ตามสูตรประมาณนี้เลยนะครับก็ได้แป้งนะครับมาแล้วก็นำมาร่อนนะครับจริงๆแล้วเราจะร่อนพร้อมกันทั้ง2อันเลยก็ได้นะครับก็คือนำแป้งใส่นำแป้งเบสนะครับคือแป้งตัวสาลีนะครับห่อสีฟ้าเนี่ยใส่ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราใช้แป้งข้าวเจ้าเนี่ยมาใส่เพิ่มนะครับก็ ตวงอยู่ที่ครึ่งถ้วยตวงเช่นกันนะครับค่อยร่อนพร้อมกันใส่ผงฟูนะครับพร้อมกันเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยร่อนทีเดียวนะครับก็ได้เช่นกันนะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะตามสะดวกนะครับไม่ได้ผิดหรือไม่ได้ถูกอะไรนะก็ตามสะดวกนะครับแต่ว่าในกรณีเดียวกันเนี่ยเมื่อร่อนแล้วเนี่ยให้เราคนแป้งทั้ง2ชนิดเนี่ยให้เข้ากันด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ย น้ำซุปเราเนี่ยเมื่อเย็นแล้วนะครับก็คือเราตุ๋นน้ำซุปให้เขาละลายเนาะนะครับแล้วก็เราต้องการให้น้ำซุปเขาเย็นพอน้ำซุปเขาเย็นแล้วเนี่ยก็จะเอามาคนกับตัวแป้งนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนถัดไปนะครับอันนี้ก็ร่อนแป้งเรียบร้อยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนี่ใครจะร่อนแบบนี้ก็ได้นะครับร่อนพร้อมกันทั้งแป้งทั้ง2ชนิดแล้วก็บวกผงฟูลงไปนะครับจากนั้นเองเนี่ยเราก็คลุกเคล้านะครับเอาใบพายเนี่ยมาคนๆให้เข้ากันหน่อยนะครับตะล่อมให้เข้ากันนิดนึงนะครับก็เป็นอันเสร็จ สำหรับการตวงแป้งนะครับทำเมนูทาโกยากินะครับหลักๆแล้วก็มีแป้งแหละครับหลักๆก็มีแป้งมีน้ำมีผักนะครับแต่น้ำเราจะใช้เป็นน้ำซุปไปเลยแป้งเราก็ใช้แป้ง2ชนิดนะครับแล้วก็ผักเนี่ยเราก็ใช้กะหล่ำนะครับแล้วก็ตัว ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับแต่ใช้ตรงส่วนโคนนะครับน้ำซุปเนี่ยด้วยความที่เราต้มนะเมื่อกี้เขาจะมีความร้อนนะครับ หลายๆท่านทำผิดนะครับหลายๆท่านเนี่ยทำผิดบางทีไปเอาน้ำซุปเนี่ยมาใส่เลยแป้งจะสุกนะครับเพราะน้ำเนี่ยเขายังร้อนอยู่นะครับฉะนั้นนะครับต้องรอให้น้ำเย็นลงเท่านั้นนะครับหรือหาวิธีการลดอุณหภูมิของน้ำให้ได้นะครับเช่นเอาไปรองนะครับหรือเอามารองกับตัวน้ำนะครับเพื่อให้เขาคลายความร้อนออกเร็วๆแบบนั้นอันนี้ก็จะถือว่าช่วยได้นะครับนะเรามาดูในขั้นตอนของการทำต้นหอมญี่ปุ่นกันครับต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยบางท่านบอกว่าอยากได้สีเขียวๆนะครับก็เอาส่วนโคนขยับขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ส่วนที่เป็นสีขาวนะครับก็คือโคนต้นหอมญี่ปุ่นเลยนะครับหรือถ้าไหนบอกว่าชอบตรงสีเขียวด้วยก็ใส่ได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเอาตามสะดวกเอาตามชอบนะครับหรือว่าท่านไหนบอกว่าอยากหั่นไว้แล้วก็มาโรยตอนที่ ทำทาโกยากิเสร็จแล้วเอาไว้ทานแหนมคู่กันเพื่อตัดความเลี่ยนได้ไหมได้ด้วยเช่นกันครับเพราะว่าต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความซ่าเล็กๆนะครับนิดหน่อยนิดเดียวนะครับแล้วก็มีความเผ็ดหน่อยๆนะครับเขาก็จะตัดเลี่ยนได้ดีกับตัวทาโกยากิเพราะว่าทาโกยากิเนี่ยต้องบอกตรงนะครับว่าเมนูนี้คือการเอาไว้ทอดนะครับทาโกยากิเนี่ยก็คือการทอดนี่แหละครับใช้น้ำมันนะครับ วันนี้เราเลือกที่จะใช้ กระทะนะครับเทฟลอนนะครับสำหรับทำขนมครกแบบญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับนะเราใส่น้ำมันลงไปนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการทอดเลย เทแป้งลงไปนะครับจากนั้นเมื่อแป้งเริ่มสุกนะครับขยับนะครับเอาไม้นะครับไม้หรือตัวจิ้มนะครับดันเขาขึ้นไปนะครับเขาก็จะเคลื่อนที่เลยเพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับเคลื่อนที่นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็นำแป้งหยอดลงไปนะครับตาม การที่เขาเคลื่อนที่พอเขาเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีช่องว่างก็ ค่อยๆหยอดแป้งทำให้เขากลมครับเนี่ยพลิกนะครับนิดเดียวนะครับสะกิดนิดนึงเขาก็จะพลิกนะครับจากนั้นหยอดน้ำแป้งลงไปนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยเราก็เติมตั้งแต่ต้นเลยนะครับพอใส่แป้งลงไปในกระทะนะครับจากนั้นเติม หนวดปลาหมึกเติมไส้กรอกเติม ปูอัดนะครับเติมไข่กุ้งลงไปได้เลยนะครับตามสะดวกแล้วแต่ชอบนะครับแต่วิธีการที่ผมจะมาสอนเนี่ยหรือว่าให้ทุกท่านได้ทำตามง่ายคือเทคนิคการพลิกอันนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะถ้าพลิกไม่เป็นเขาจะไม่กลมนะครับอันนี้บอกเลยถ้าพลิกไม่เป็นเขาจะไม่กลมนะครับอันนี้คือการพลิกทีละด้านนะครับสรุปแล้วการพลิกแบบนี้เองเนี่ยเราจะพลิกอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งต่อ 1 ลูกแปลว่าคนที่ทำนะครับจะต้องดูกระทะอยู่ตลอดนะครับแล้วคอยพลิกกระทะอยู่ตลอดนะครับแล้วเอา พู่กันนะครับหรือว่าแปรงทานะครับมาทาน้ำมันอยู่ตลอดเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้นนะครับหรือว่าท่านไหนบอกว่าอยากให้เขากลมสวยเนี่ยก็ทาน้ำมันเยอะๆนะครับเพราะอะไรผมจะบอกสำคัญคือถ้าทาน้ำมันเยอะหรือใส่น้ำมันเยอะเขาจะกรอบนะครับเขาจะกรอบจากข้างนอกข้างในเขาก็จะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะครับพอน้ำมันเยอะก็จะเหมือนการทอดเลยเหมือนทอดแป้งนะครับพอเหมือนการทอดเมื่อไหร่เนี่ยแป้งเขาจะกลมและสวยแล้วก็ออกสีน้ำตาลนะครับด้านนอกเนี่ยทำให้เนียน smooth กันไปหมดอันนี้คือเคล็ดลับสำคัญสำหรับการทำทาโกยากิ นะครับที่ผมจะมาบอกในวันนี้เนี่ยหรือว่ามาสอนในการทำวันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการผสมเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับง่ายแต่เคล็ดลับการทำเนี่ยยากนะครับที่ทำให้ตัวทาโกยากิเนี่ยเขากลมนะครับแล้วเขาก็สวยแล้วผิวสัมผัสด้านนอกเนี่ยมีความน้ำตาลนะครับมีความ ดูดีนะครับมาดูน่าทานนะครับแบบนั้นเนาะก็คือเทคนิคนี้แหละครับใส่น้ำมันเยอะๆนะครับใส่น้ำมันเยอะๆทอดนะครับก็ต้องเรียกว่าทอดเลยทีเดียวแหละนะครับหรือถ้าใส่น้ำมันน้อยจะเหมือนในคลิปนี้นะครับถ้าใส่น้ำมันน้อยจะเหมือนที่ผมทำในคลิปนี้ก็คือ ผิวด้านนอกจะมีความแห้งนะครับจะมีความออกแห้งจะมีความออกไม่น้ำตาลนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกการทอดถ้าทอดเนี่ยน้ำมันเขาจะร้อนเลยครับจะแบบกระเด็นเลยครับแบบว่า จะแบบ ตัวแป้งเนี่ยเขาจะเห็นได้เลยว่ามีความน้ำตาลขึ้นเหมือนเวลาเราทอดไก่ทอดหมูแบบนั้นครับใช้พอเวลาใช้น้ำมันแล้วโดนความร้อนเนี่ยเขาก็ทำให้ตัวแป้งเนี่ยเขาจะเริ่มกรอบขึ้นเรื่อยๆแบบนั้นนะครับยิ่งใช้น้ำมันเยอะยิ่งกรอบนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็คือทำให้ดูเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าท่านไหนชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าถ้าใช้น้ำมันเยอะเขาจะกลมสวยนะครับเขาจะกลมสวยแล้วก็ดูน่าทานมากๆนะครับนะอันนี้เรามาดู ในส่วนผสมกันบ้างมีอะไรนะครับเรามาได้เรียงกันอีกทีหนึ่งครับมีต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ50-70 กรัมนะครับกะหล่ำปีนะครับ50-70 กรัมนะครับไข่ไก่นะครับแล้วก็น้ำซุปดาชินะครับ240 ml นะแล้วก็ ตัวไข่ไก่พูดแล้วแป้งนะครับก็รวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับร่อนเรียบร้อยแล้วนะเรามา ดูวิธีการใส่ส่วนผสมครับลำดับแรกเราใส่พวกของแห้งลงไปก่อนนะครับก็หลังจากได้แป้งแล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับใส่ตัวกระหล่ำอันนี้ต้องบอกเลยว่ากระหล่ำกับต้นหอมให้ซอยละเอียดเลยนะครับนะ ถ้าได้กระหล่ำแล้วต้นหอมมาแล้วก็ให้ซอยให้หั่นสับละเอียดสับสับสับนะพยายามทำให้ละเอียดมากๆเพราะเวลาเรานำไปทำตัวทาโกยากิเนี่ย ถ้าของแข็งเนี่ย เขาชี้ออกมาเนี่ยเราจะบังคับยากมากเลยครับเช่นตัวกระหล่ำเราหั่นไม่ละเอียดเนี่ยจะบังคับในการหมุนเนี่ยให้ได้360 องศาเนี่ยยากนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยฉะนั้นนะครับเราต้องสับให้ละเอียดนะครับหลังจากนั้นตอกไข่ลงไปนะครับใส่น้ำซุปดาชิลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับคือ 120 ml นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้แป้งเขากินน้ำนะครับอันนี้คือเคล็ดลับนะครับทำให้แป้งเขาละลายอย่างดีคือลำดับแรกนะครับเราใส่ทุกอย่างลงไปตอกไข่ลงไปใส่น้ำลงไปก่อน 120 ml นะครับเพื่อให้แป้งเขากินน้ำนะครับจากนั้นเราก็ดูในภาชนะครับถ้าแป้งกินน้ำดีแล้วให้เราเติมไปอีก 120 ml นะครับจะเท่ากับ 1 ถ้วยตวง ฉะนั้น 1 ถ้วยตวงเนี่ยเท่ากับ 240 ml นะครับสำหรับการทำครึ่งสูตรนะครับก็ตวงของตามนี้นะครับแบบนั้นเนาะครึ่งสูตรเนี่ยจะได้อยู่ประมาณกี่ลูกนะครับหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการทำทาโกยากิแล้วเนี่ยทำขึ้นมาแล้วเนี่ยครึ่งสูตรได้อยู่ประมาณกี่25 ลูกนะครับ25 ลูกนะก็จะเป็นไซส์ของกระทะ แบบลูกเล็กปกตินะครับแต่ว่าถ้าลูกใหญ่กว่านี้เองเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณสัก18 ลูกนะครับ15-18 ลูกประมาณนี้นะครับก็อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยของ ตัวทาโกยากิที่ทำวันนี้ประมาณ1นิ้วครึ่งนะครับ1นิ้วครึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็พอดีคำพอดีกินนะครับแบบนั้นเนาะอ่ะอันนี้ผมก็เติมน้ำซุปนะครับเพิ่มลงไปอีก ครึ่งถ้วยตวงแล้วนะครับก็ อีก 120 ml นะครับก็จะเห็นได้ว่าละลายเข้ากันดีเป็นเนื้อเนียนเดียวกันเลยครับใช้ตะกร้อในการมาคนเตรียมภาชนะอ่างสำหรับการคนส่วนผสมด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องตีแป้งให้เขาเข้ากันนะครับจริงๆแล้วขั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะว่าไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแต่ว่าจะมามีขั้นตอนที่ละเอียดนะครับมากเนี่ยตอนที่เราทอดแป้งเนี่ยแหละนะครับสำคัญเลยแล้วก็ท่านไหนที่บอกว่าไม่ทานน้ำมันให้เลี่ยงเมนูนี้ไปเลยครับ เพราะว่าถ้าไม่ทานน้ำมันจะทานเมนูนี้ได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ท่านไหนบอกว่าอยากจะลองทอดโดยการไม่ใช้น้ำมันนะครับผมบอกเลยว่าทำได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ จะขาดเสน่ห์ของความหอมไปเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแป้งและเมนูนี้เองเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโอโคโนมิยากินะครับตัวทาโกะยากิเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวโอโคโนมิยากิโอโคโนมิยากิเนี่ยแค่นำส่วนผสมเนี่ยไปแผ่ในกระทะนะครับแค่นั้นเลยคล้ายกันนะครับเหมือนกันเลยแบบนั้นนะแต่ว่าอันนี้เองเนี่ยด้วยความที่เบสน้ำซุปเนี่ยมันเป็นน้ำซุปที่มีรสอยู่แล้วนะครับมีความหวานมีความหวานจากน้ำตาลมีความเค็มนะครับอ่อนๆจากซีอิ๊วนะครับ ตัวซอสทาคุมินะครับมีความหอมนะครับจาก ปลาโอนะครับแล้วก็สาหร่ายคอมบุนะครับมันก็จะหอมละมุนนะครับไม่ทานกับซอสยังอร่อยเลยนะครับแบบนั้นนะอันนี้ผมก็ชิมแล้วนะครับหลังจากที่ทำเสร็จเนาะอ่ะเรามาดูในเครื่องกันบ้างครับเครื่องของเราก็จะมีไส้กรอกไก่นะครับแบบญี่ปุ่นเนาะมีปูอัดนะครับแบบญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีไข่กุ้งนะครับอันนี้คือผมเลือก ในสิ่งที่ผมชอบนะครับก็ท่านไหนที่ชอบเช่นชอบปลาหมึกนะครับหรือชอบหนวดปลาหมึกชอบแบบตัวปลาหมึกเป็นตัวเล็กๆก็มาใส่ได้เลยนะครับตามสะดวกเลยแต่ว่าเราก็ต้องดูในบริบทด้วยว่ากระทะทำทาโกยากิของเราเนี่ยใหญ่ไหมนะครับหลุมที่ทำขนมครกญี่ปุ่นของเราเนี่ยใหญ่หรือเปล่าเราก็ต้องดูองค์ประกอบของที่เรามีด้วยแบบนั้นนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่กระบวนการทำกันบ้างครับทำอย่างไรนะครับเราก็เทลงไปก่อนนะครับอันนี้เราก็เทลงไปก่อนนะสำหรับตัวแป้งนะครับ การเทแป้งแบบนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ง่ายนะครับเราก็เอาภาชนะสำหรับเทเนี่ยมานะครับก็จะทำให้ง่ายแต่ ข้อเสียเลยคือ จะทำให้หยดนะครับเพราะแป้งเขามีความหนืดนะครับแล้วในขณะที่เรากำลังทำอยู่นี้เนี่ยเราก็ต้องดูในเตาด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเราหยอดแป้งลงในกระทะเนี่ยเขาจะมีความ สุกเร็วนะครับฉะนั้นเราจะต้องเติมเครื่องลงไปทันทีหลังจากที่หยอดแป้งแล้วนะครับแล้วให้ดูในกระทะนะครับหลุมไหนที่เราใส่น้ำมันเยอะเขาจะสุกเร็วอันนี้คือเคล็ดลับนะครับหลุมไหนที่เราใส่น้ำมันเยอะเขาจะสุกเร็วฉะนั้นเราเอาไม้เนี่ยดันขึ้นนะครับดันขึ้นให้เขาเอียงตะแคงนะครับจากนั้นเอียงตะแคงแล้วเราเติมแป้งหยอดลงไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ลูกกลมๆของทาโกยากิเนี่ยเขาจะต้องหมุนทั้งหมด360องศาให้ได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องเติมแป้งลงไปในหลุมตรงนั้นแต่ข้อเสียเหมือนที่ผมบอกไปจะหยดแบบนี้นะครับดูในคลิปนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับอันนี้คือจะทำให้หยดฉะนั้นนะครับทางที่ดีเลยคือต้องทำแบบใจเย็นๆนะครับแล้วนำช้อนเนี่ยมาตักตัวแป้งค่อยๆหยอดลงไป นะครับแบบนั้นอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอัน ง่ายนะครับแต่อย่างที่ผมทำเนี่ยมันก็อาจจะดูง่ายแต่ว่ามันก็หยดแบบนั้นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องรู้เทคนิคคือนำไม้สำหรับจิ้มเนี่ยจิ้มรอบๆนะครับเขี่ยวนรอบๆนะครับที่เขาหยดลงรอบๆรอบๆถ้วยขนมครกเนี่ย จิ้มแล้วก็ยัดเข้าไปในตรงกลางของตัวขนมครกญี่ปุ่นนะครับเพราะเราจะต้องเก็บงานรอบๆด้วยนะครับเก็บงานรอบๆนะครับฉะนั้นนะครับอะไรที่มันหยดรอบๆข้างเนี่ย เหมือนที่ผมทำนะครับคือเกลี่ยครับนำไม้เนี่ยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยรอบนะครับอะไรที่หยดอยู่รอบๆเนี่ยก็จับ ม้วนเข้าไปข้างในนะครับของลูกทาโกยากินะครับแบบนั้นอันนี้ก็คือเคล็ดลับทั่วไปแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าถ้าเราใช้น้ำมันน้อยนะครับเขาจะมีความเคลื่อนที่ยากนะครับ เคลื่อนที่ยากหมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือเขาจะมีความฝืดความหนืดนะครับอันนี้เหมือนในคลิปที่ผมกำลังทำอยู่นะครับเขาก็จะมีความฝืดมีความหนืดเพราะเราใช้น้ำมันไม่เยอะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นก่อนทำเลยว่าเมนูนี้ไม่เหมาะสำหรับคนไม่ทานของทอดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อทำทาโกยากิเนี่ย จะเน้นเลยคือใช้น้ำมันนะครับฉะนั้นการใช้น้ำมันสำหรับการทำทาโกยากิเนี่ยมันก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะทำให้ทาโกยากิของเราออกมาผิวสวยนะครับก็คือกลม1เลยคือจะได้ความกลมสวย2เลยคือจะได้ผิวสัมผัสนะครับหรือผิวด้านนอกที่มีความน้ำตาลนะครับ3เลยคือจะทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เราหมุนนะครับให้ได้360องศากลมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเราจะต้องสับตัวกระหล่ำนะครับแล้วก็ตัว ต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยให้ละเอียดเลยฉะนั้นนะครับถ้าท่านไหนที่สับไม่ละเอียดเราจะทำงานบนเตายากนะครับแบบนั้นแล้วเวลาเทแบบนี้เองเนี่ยถ้าผักชิ้นใหญ่มากเกินไปเขาจะไม่ smooth แบบนี้นะครับเขาก็จะ ไหลเป็นก้อนเป็นชิ้นลงมาแบบนั้นจะทำให้ทุกท่านที่ เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับหรือได้ความรู้จากคลิปนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะทำงานยากนะครับเมื่อผมเติมแป้งลงไปเนี่ยผมจะต้องรีบใส่ตัววัตถุดิบเลยครับก็คือใส่แล้วแต่ครับกุ้งปลาหมึกนะครับแล้วแต่ชอบเลยท่านไหนชอบกุ้งก็ใส่กุ้งนะครับแบบนั้นนะก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดูเลยครับหลุมไหนที่เขามีน้ำมันเยอะจะสังเกตได้ว่าจะสุกเร็วนะครับหลุมไหนที่มีน้ำมันเยอะเนี่ยจะสุกเร็วนะครับด้วยความที่น้ำมันเขาเยอะเนี่ยเมื่อโดนกับแป้งแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความกรอบขึ้นมาทันทีแล้วเราก็จับเอียงเลยครับนะจับเอียงดันขึ้นไปแล้วก็เติมน้ำแป้งหยอดลงไปแบบนี้นะครับฉะนั้นการทำเมนูทาโกยากิเนี่ยอย่างไรก็ดียังไงเราก็ต้องทำให้ได้ลูกกลมๆ360องศา นะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำเมนูทาโกยากิจริงๆแล้วเครื่องทำเมนู เครื่องทำเมนูทาโกยากิเนี่ยไม่ได้แพงนะครับแบบนั้นไม่ได้แพงแต่ อยู่ที่ฝีมือนะครับสำหรับการทำเนาะอันนี้ก็ต้องทำบ่อยๆครับถึงจะชำนาญนะครับหรือนำมาทำกับครอบครัวแบบนั้นครับก็จะสนุกแบบนั้นนะก็ ด้วยความที่ทำแล้ว ทานร้อนๆเนี่ยก็จะทำให้รสชาติของเมนูทาโกยากิเนี่ยมันหอมอร่อยครับเพราะว่าเบสน้ำซุปเราดีนะครับเบสน้ำซุปเราดีก็จะทำให้ทานลูกไหนก็มีความละมุนยิ่งเติมซอส โอโคโนมิยากินะครับที่เป็นซอสสีดำเนี่ยลงไปแล้วก็ราดกับมายองเนสนะครับโรยผงสาหร่ายนะครับแล้วก็ วางปลาโอสไลด์เพิ่มเข้าไปอีกก็ยิ่งอร่อยมากๆนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมมากๆสำหรับ เมนูทาโกยากินะครับก็ดูครับดูวิธีการที่ผมบอกนะครับจะได้ทำถูกต้องนะอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าพอเราเติมไปด้านหนึ่งแล้วเราเอียงนะครับเอียงนะอะไรที่มันตกอยู่ด้านนอกยัดจับกลับเข้าไปข้างในนะครับยัดเก็บเข้าไปข้างในนะครับแล้วตรงไหนที่มันต้องเติมแป้งนะครับก็เติมนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองแต่ว่าในขั้นตอนนี้เราต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้บอกเลยว่าต้องใจเย็นๆเท่านั้นนะครับใจร้อนเนี่ยก็จะทำให้การทำเมนูทาโกยากิเนี่ยยากนะครับเพราะว่าถ้าหัวร้อนแล้วเนี่ยทำแล้วจะรู้สึกหงุดหงิดมากเลยครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆใจร่มๆนะครับแบบนั้นนะก็ดูวิธีการครับตรงไหนที่อย่างลูกหน้าสุดเนี่ยครับยังเป็นช่องว่างอยู่เดี๋ยวผมก็จะเติมแป้งลงไปนะครับให้เขาเนี่ยกลมนะครับถ้าเขาไม่กลมมันก็จะไม่ใช่ทาโกยากินะครับก็เติมแป้งลงไปเดี๋ยวเราก็หมุนครับอันเนี้ย ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของการเติมแป้งรอบสุดท้ายเนี่ยจะถือว่ายากมากนะครับเพราะว่าแป้งเขาจะเละนะครับแป้งเขาจะออกมานอกถ้วยเลยนะครับออกมานอกเบ้า ขนมครกเลยฉะนั้นนะครับไม้ที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยคือสำคัญมากคอยเกลี่ยครับคอยดันคอยเกลี่ยคอยยัดนะครับคอยตะล่อมนะครับแบบนั้นแล้วหมุนครับพยายามหมุนเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยเขาได้กลมนะครับแบบนั้นนะถ้าไม่หมุนเขาจะไม่กลมนะครับค่อยๆหมุนนะครับไฟเนี่ยเขาก็จะตัดตามระบบอยู่แล้วแหละนะครับค่อยๆหมุนค่อยๆสัมผัสเขานะครับเพราะดังนั้นเองเนี่ย เขาจะไม่กลมแล้วจะได้ดูจะดูไม่ค่อยน่าทานนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนบอกว่าอยากใส่น้ำมันน้อยๆก็ทำแบบผมเลยอันนี้คือใส่น้ำมันน้อยถ้าใส่น้ำมันเยอะน้ำมันเขาจะท่วมเลยครับนะทุกเบ้าเนี่ยน้ำมันจะท่วมแล้วเขาจะเหมือนของทอดเลยเขาจะมีฟองปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับนะแบบนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าน้ำมันไม่ได้เยอะนะครับอันนี้ก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบน้ำมันเยอะก็สามารถทำทานแบบนี้ได้นะครับไม่ต้องใส่น้ำมันมากนะ ครับอันนี้ก็เป็นเมนูทาโกยากินะครับวิธีการเนี่ยหลักๆเนี่ยผมก็จะเท นะครับมาให้กับช่วงที่ทำเลยเพราะว่าผมมองว่าทุกท่านน่าจะทำยากนะครับแต่ท่านไหนที่เข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวข้องกับการทำทาโกยากิเนี่ยช่วงนี้คือไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับการทำเนาะ ในเรื่องของการดูหน้าเตาเนี่ยนะครับแม้เครื่องเนี่ยจะไม่ได้ราคาสูงอะไรนะครับแต่วิธีการทำหรือวิธีการ สำหรับการพลิกดูเนี่ยตัวทาโกยากิเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ การทำให้ทาโกยากิสวยเนี่ยหรือว่ากลมสวยเนี่ยค่อนข้างมีวิธีการที่ลึกซึ้งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างผมบอกไปนะว่าถ้าท่านไหนไม่รู้เลยเนี่ยว่าต้องใช้น้ำมันเนี่ยบางท่านก็เปิดกระทะพอเตาร้อนใส่แป้งลงไปเลยนะครับคิดว่าเทฟลอนแล้วเนี่ยจะสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันครับเพราะถ้างั้นไม่กลมนะครับเพราะถ้างั้นตัวแป้งทาโกยากิหรือว่า ขนมครกญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่กลมเลยครับเขาจะเป็นตะปุตะปะแบบนั้นนะครับไม่เข้ากันแบบนั้นเนาะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับดูวิธีการจัดเสิร์ฟว่าเป็นอย่างไรนะครับดูน่าทานยังไงบ้างนะครับผมก็จะเริ่มราดนะครับตัวซอสนะอันนี้เป็นซอสของโอโคโนมิยากินะเวลาที่ทุกท่านไปซื้อนะก็ไปซื้อที่แมคโครนะครับเขาจะเขียนเลยครับว่าเป็นซอสโอโคโนมิยากิก็คือพิซซ่าญี่ปุ่นเอามาใช้กับทาโกยากิได้เหมือนกันซอสตัวเดียวกัน base แป้งนะครับที่ทำวันนี้เนี่ยก็คล้ายคลึงกันกับการทำโอโคโนมิยากิเลยนะครับท่านไหนที่อยากดูคลิปโอโคโนมิยากิผมลงไว้ให้ในช่องแล้วนะครับในสูตรอาหารญี่ปุ่นนะไปดูได้เลยนะครับนะอันนี้ก็ราดซอสเสร็จปุ๊บเราก็ราดมายองเนสครับ จากนั้นนะครับเราก็เติมสาหร่ายนะครับแล้วเดี๋ยวจากนั้นเราจะเติมปลาโอนะครับปลาโออบแห้งนะครับแบบนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เมนูทาโกยากินะครับก็ท่านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือสูตรอาหารแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะครับผมก็จะลงคลิปอาหารดีๆนะครับทั้งอาหารไทยอาหารจีนอาหารยุโรปนะครับหรือว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับท่านไหนที่สูตรไหนที่ชอบเป็นพิเศษนะครับหรืออยากหาข้อมูลเป็นพิเศษเนี่ยก็ดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับก็มีหลากหลายนะครับเมนูให้ได้เลือกทำนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ทำจริงนะครับสามารถทำขายได้นะครับสามารถทำกินในครอบครัวได้นะครับสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับคิดคอร์สออกมาแล้วเนี่ยเมนูนี้เองเนี่ยถ้าไม่รวมเครื่องนะครับที่ใส่เข้าไปข้างในเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ ครึ่งสูตรอย่างที่ผมทำเนี่ยก็จะได้ประมาณเกือบ25ลูกเนี่ยก็จะตกอยู่ที่35 บาทเท่านั้นเองนะอันนี้ไม่รวมเครื่องนะครับเครื่องเนี่ยแล้วแต่เราจะใส่นะครับแบบนั้นเนาะก็ดีมากๆสำหรับสูตรนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับทุกท่านในวันนี้ครับ